สวัสดีครับ คุณพ่อบ้านคุณแม่บ้านนะครับ แล้วก็น้องๆนักเรียนนักศึกษาที่ปัจจุบันนี้ใช้หม้อทอดไร้น้ำมันอยู่นะครับ ก็ยังมีคำถามจาก สมาชิกใหม่ หรือว่าคนที่ เพิ่งจะซื้อหม้อทอดไร้น้ำมันมาใช้เป็นครั้งแรกเนาะก็มีคำถามอยู่ว่าต้องทำยังไงกับมันก่อนเนี่ยนะครับหม้อทอดไร้น้ำมันทั่วไปส่วนใหญ่มันก็จะมีอยู่สองระบบเนาะระบบแมนนวลกับระบบดิจิตอลนะครับแต่ว่าส่วนประกอบของมันหลักๆก็จะมีคล้ายๆกันก็คืออยู่สองส่วนนะครับอันนี้เป็นหม้อทอดไร้น้ำมันของผมที่ผมใช้มา หลายต่อหลายเมนูแล้วนะก็จะเห็นอยู่อันนี้คือตัวหม้อของมันหมดเลยเนาะ นะครับก็จะมีปุ่ม control บางคนเป็นดิจิตอลก็จะง่ายหน่อยของผมเป็นแบบ manual ใช้มือหมุนเอา ส่วนที่เราจะพูดถึงก็คือส่วนนี้อันนี้มันเป็นส่วนของกระทะ นะครับอ่ะนี่คือส่วนของกระทะนะเดี๋ยววางเจ้าอ้วน <laughs> เรียกมันว่าเจ้าอ้วนนะฮะ อ่า บางคนก็เรียกหม้อมหัศจรรย์นะครับ ตัวนี้เป็นส่วนของอ่า กระทะที่ใช้ทอดมันก็จะมีตะแกรงที่สามารถแยกได้แบบนี้ เนาะนะครับ คือมีคนถามว่า อันเนี้ย เอาไปล้างได้ไหมนะครับได้แน่นอนนะครับตะแกรงตัวนี้รวมถึง ตัวนี้ด้วยนะ อันนี้มันไม่มีอุปกรณ์ที่มันเป็นอิเล็กทรอนิกส์อะไรนะครับเอาไปล้างได้ปกติเลย นะ เนี่ยเอาไปล้างแต่ว่าสิ่งที่จะเอามาขัดนะครับมันควรจะเป็น ที่ล้างจานธรรมดานะครับไม่ควรที่จะเป็น ฝอยขัดหม้อที่มันเป็นอลูมิเนียมเพราะว่ามันจะขูดเทฟลอนเทฟลอนที่อยู่ตรงเนี้ยนะ ไปด้วยนะครับตัวนี้เขาไว้เคลือบเพื่อไม่ให้อาหารมันติดกระทะ นะตะแกรงมันก็จะมีเคลือบเทฟลอนอยู่นะ เทฟลอนอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ควรเอา ฝอยขัดหม้อไปขัดมันเนาะ ให้ใช้ที่ล้างจานปกตินี่แหละ อ่า นะครับ ตัวหม้อทอดไร้น้ำมันเนี่ยมันจะมีด้านในเนี่ยนะครับ เวลาใช้ไปนานๆมันจะมีคราบติดอยู่เพราะว่าเราไม่ค่อยได้สังเกตปกติมันจะตั้งอยู่อย่างนี้เนาะเราไม่ค่อยสังเกตเราสังเกตแต่ใน ตะแกรงเนี่ย เราสังเกตว่ามันมีตะแกรงเนี่ยมันมันมันเปื้อนแล้วก็ทำความสะอาดแต่ว่าด้านบนเนี่ยเราไม่ค่อยมองเห็น นะครับเพราะฉะนั้นนานๆทีมาดูมันจะมีคราบน้ำมันติดอยู่แล้วก็ใช้ทำความสะอาดด้วยนะครับเพราะจะเพราะว่านานไปมันจะมีกลิ่นอับเกิดขึ้นนะครับ หลังจากเราซื้อมาครั้งแรกเนี่ย หลังจากเราซื้อมาครั้งแรกเนี่ย มันมักจะมีกลิ่นกลิ่นของหม้อทอดไร้น้ำมันใหม่นะครับเวลาทำอาหารไปมันจะเหมือนกลิ่นไหม้นะครับให้เราเนี่ยนะครับ ปรับอุณหภูมิไปที่สองร้อยองศาเลยนะฮะสองร้อยองศาเลยแล้ว ตั้งอุณหภูมิอ่าไม่ใช่ตั้งอุณหภูมิตั้งเวลาประมาณสัก สามสิบนาทีขึ้นไปนะครับถึงหนึ่งชั่วโมงเขาเรียกว่าเผาหม้อนะฮะไม่ต้องมีอาหารใดๆทั้งสิ้นนะคือปล่อยมันทำงานไปเนี่ยนะครับ อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะ มันก็จะช่วยลดกลิ่นใหม่ของหม้อทอดไร้น้ำมันไปได้นะฮะหลายคนอย่างผมเองเนี่ยทีแรกไม่รู้เลยนะเอามาใช้เนี่ยนะครับก็มีกลิ่นคล้ายๆกลิ่นพลาสติกไหม้ นะ วัสดุที่จะเอามาใส่ในหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ ภาชนะที่ใส่อาหารเนี่ยควรจะเป็น ซิลิโคนที่กันความร้อนนะฮะเป็นถ้วย แก้วนะครับเป็นแก้วเซรามิกอะไรอย่างเงี้ยที่ทนความร้อนสูงได้ไม่ใช่พลาสติกนะครับไม่ใช่พลาสติกนะอย่าเข้าใจว่ามันหลักการมันคล้ายๆไมโครเวฟนะไม่ใช่นะครับมันคล้ายๆกับการย่างอาหาร เพราะฉะนั้นเหมือนกับถ้าเราเอาถ้วยพลาสติกไปเหมือนกับเราเอาถ้วยพลาสติกไปปิ้งอ่ะ นะนึกออกเนาะนะฮะบางคนเอาไปวางไว้มันก็เลยละลายติดกับกระทะ ทีนี้งัดออกไม่ได้เลย นะครับอันนี้ก็ต้องดูวัสดุดีๆอย่างเช่นพลาสติกที่เขาเรียกว่าซิลิโคนกันความร้อนอันนั้นก็ได้กระดาษไขกระดาษฟอยล์ได้นะครับอ่ะ เนาะแค่นี้เอง อีกอย่างหนึ่งก็คือ ใครที่เป็นหม้อทอดไร้น้ำมันแบบแมนนวลเนี่ยนะ ที่มันมีปุ่มอย่างเงี้ย นะฮะ ก็จะทำอาหารอาจจะยากหน่อยต้องอาศัยความชำนาญหลักการง่ายๆของหม้อทอดไร้น้ำมันที่เราไม่อยากให้มันไหม้นะครับมันไหม้อะเราก็ดูว่าอาหารนะมันชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ขนาดไหนเราอยากให้มันสุกจากข้างในมามันก็ต้องมีการปรับสอง step นะครับ step แรกก็คือเราต้องปรับไฟให้มันอย่าสูงเกินไปหนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบอะไรอย่างเงี้ยนะครับเวลาก็ กะเอานะฮะสิบ สิบห้านาทีก็ว่าไปทีนี้มันจะไม่ค่อยไหม้เท่าไหร่มันจะสุกจากข้างในออกมา แต่ถ้าเราอยากให้มันกรอบนะครับอยากให้มันกรอบอยากให้มันดูสีสวย ตอนสุดท้ายเนี่ยเราก็ปรับไฟไปสองร้อยเลยแต่ไม่ต้องนานนะครับประมาณสักห้านาทีสามนาทีอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถเปิดดูบ่อยได้นะเปิดดูบ่อยๆได้ไม่ผิด บางคนคือโอ้โหชัวร์มั่นใจว่า ไอ้น่องไก่เนี่ยนะมันต้องสองร้อยสิบนาทีไม่ฮะหลายรายละนะครับเราเปิดดูได้บ่อยๆได้นะฮะอันนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นของคนที่จะใช้หม้อทอดไร้น้ำมันเนาะเอามาฝากกันเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะฮะมีเมนูจากหม้อทอดไร้น้ำมันอีกหลายๆเมนูที่จะมาบอกกล่าวคุณพ่อบ้านแม่บ้านให้รู้กันนะครับถ้าหากว่ามีคำแนะนำนอกเหนือจากนี้นะจะแนะนำเพื่อนๆที่ใช้อยู่หรือว่าอยากแนะนำติชมยังไงคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะครับแล้วก็ฝากกด Subscribe ด้วยเพราะว่ามีเมนูจากหม้อทอดเนี่ยรออยู่หลายเมนูเลยนะฮะวันนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ